สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MaNeko Hobby Channel กันนะฮะ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะเอาตะเกียบ lightsaber ของ RX78 มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปเก่าแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยทำ YouTube แรก ๆ เลยมั้ง แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมอัดเสียงใหม่เข้าไป ผสมกับเสียงเก่าที่เคยทำคลิปไว้นะครับ เพราะนั้นบางทีบางจังหวะโทนเสียงมันอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย ก็ขออภัยไปก่อนเลยนะครับ ตะเกียบนี้นะครับก็หาซื้อได้ที่ Gundam CAFE ที่ญี่ปุ่นนะครับ ส่วนราคาเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่นะครับ
ผลิตที่ปี 2010 นะครับ BANDAI นะครับ Made in Japan ด้านล่างตรงนี้เขียนไว้นะครับ แล้วก็ข้างบนนะฮะตรงนี้ RX78 แต่ว่าเขามีการเล่นคำว่านานะฮาชิฮาชิแปลว่าตะเกียบพอดีนะฮะ ข้างหน้ามีเขียนว่าอัมบูโรอิทาดาคิมัสนะครับก็คือกูจะกินละอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นที่ไว้พูดก่อนกินข้าวนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีบอกวิธีใช้ตะเกียบอันนี้เป็นวัสดุ ABS น่าจะเป็นพวกพลาสติกนะครับแล้วก็มีข้อห้ามไว้นะครับว่า ไม่ควรให้ เด็กที่ต่ำกว่า 15 ใช้นะฮะ แล้วก็วางไว้ห่างๆจากเด็กประมาณนั้นนะครับก็คงกลัวเด็กเอาไปฟาดเล่นกันมั้งอะไรอย่างนี้นะครับดูจากทรงแล้วก็น่าจะสวยอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะแกะออกมาดู แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูจากทรงแล้วก็คล้ายๆของGunPlaเลยนะครับเป็นบีมซาเบตนะครับเคียร์ใสสีชมพูนะครับที่ด้ามจับนะครับมีลายอยู่นะฮะ แล้วก็คงไม่ต้องไปตัดเส้นนะ มีลิขสิทธิ์ ปั๊มไว้นะฮะก็เป็นของซันไลนะความยาวนะครับ เนี่ยประมาณ23เซนติเมตรนะครับ มีซาร่าแอบไว้อยู่ตรงนี้ครับเขียนไว้ว่าอานาตานาระ ทาเบลาเลลัวนะครับก็ประมาณว่า ถ้าเป็นเธอแล้วก็กินได้แน่นอนนะครับเอาไปใช้กินได้แน่นอน <laughs> นะครับก็เหมือนในประโยคพูดของในแอนิเมชันต้นฉบับมันนะฮะประมาณว่าถ้าเป็นอามูโรขับกันดั้มได้แน่นอนนะฮะแต่นี่คือเอามาใช้กินนะ
ปัจจุบันยังหาซื้อได้อยู่หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ หากใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวก็ลองแวะไปที่ Gundam CAFE ดูนะครับ สาขาอาจจะมีไม่ค่อยเยอะเนอะ ถ้าจำไม่ผิดก็อาจจะมีอากิฮาบาระ โอไดบะตรงกันดั้มเบสนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมกันนะครับ หากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และเดี๋ยวเราจะกลับมาดูคลิปใหม่ๆกัน ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย